นี่เป็นต้นผักที่ซื้อมามื้อนั้นค่ะพี่น้องค่ะ จะเอามาไว้ขยายค่ะ พริกก็ซื้อเข้ามาเลย ผักคะน้าไอ้นั่น มีแตงมี นี่แหละตามที่เห็น มีคะน้าด้วย นี่ค่ะ ทั้งหมดที่วราพรซื้อมามื้อนั้น แปดสิบยูโรได้เท่านี้แหละพี่น้อง ความสุขเล็กๆ <laughs> แพงมากค่ะทุกคน วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาปลูกผักกับวราพรค่ะพี่น้อง ซื้อผักมา <laughs> ได้เป็นอาทิตย์แล้ว เพิ่งจะมีเวลาปลูกค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักนำกันจ้ะพี่น้องค่ะ ข้างหลังบ้านนั่น เพิ่นตัดหญ้าเสียงอาจจะดังไปแน่ค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะทุกคน มาปลูกผักกันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็จะปลูกแปลงนี่ก็สิปลูกบักแตงค่ะพี่น้อง ดินวราพรก็ขุดกับผสมไว้เรียบร้อยแล้วก็มีแต่เอาลงไปเฉยๆค่ะ ก็จะปลูกบักแตงไว้กลางแปลงเนาะ เดี๋ยวก็จะหาผักอะไรมาปลูกล้อมมันค่ะ จะจะเอาอย่างไอ้เนี่ยไปผักโหระพาบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ มาลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็จะเป็นปีแรกที่วราพรจะมาปลูกตรงนี้เนาะ เฮ็ดไปค่ะ ติดใจปีที่แล้วที่ได้ <laughs> ที่ปลูกบักแตงอยู่ข้างรั้วบ้านได้กินหน่วย <laughs> ก็เลยอยาก อยากมาปลูกตรงนี้ วราพรก็สิปลูกเอ่อต้นเซเลอรี่เนาะ ไอ้ ขึ้นช่าย บ้านเฮาไว้ด้านข้าง เพราะว่าบักแตงถ้ามันขึ้นเครือมันก็จะสูง กว่าเฮาสิได้กินหน่วยเฮาก็สิได้อั่น เก็บอั่น ขึ้นช่ายกินใบมันได้ค่ะพี่น้อง อ่าทำไป ความสุขเล็กๆ ของ คนไทยไกลบ้านอย่างเรา <laughs> อยากรู้ว่าอยากรู้ว่ามันจะได้ผลผลิตหรือเปล่าเราก็ต้องลองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาต้นมะเขือเทศมาใส่ด้วยไว้ด้วย แหละจักต้นหนึ่ง เอ้ยตรงนี้ดีกว่าอันนี้ไว้ เอาไว้ใส่อย่างอื่นอันนี้เอา แต่ว่ามะเขือเทศไอ้ ที่เขาเรียกมะเขือเทศ เชอรี่ มันได้ผลอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มะเขือเทศ อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยววราพรสิแยกค่ะพี่พี่น้องค่ะ จะแยกเพราะว่ามันกระถางใหญ่นะนี่ เราซื้อมาอย่างสี่เขาก็ จับแยกเลยค่ะพี่น้องนี่ อย่างสี่ค่ะ เนี่ยมันสิได้หลายต้น อัน นี่ เสียบอ้อมไว้ ข้างกันแตงนี่แหละ เสียงอันเขาเจ้าอัน ตัดไม้ตัดไหลก็อาจจะรบกวนแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาห้ามเพิ่นบ่ได้วราพรมา มาเฮ็ดสวนผิดมื้อแหมพี่น้องค่ะ <laughs> มันก็เลยแบบ เราก็ลุ้นอย่างเดียวแหละ ว่า นี่วราพร อันมันก็สิได้เยอะเด้พี่น้องค่ะนี่ค่ะ โหระพางามก่อนหมกแตงเฮาก็ เด็ดกินก่อนได้เลย นี่ค่ะทุกคน เหลว ที่นี่เขาก็มาปลูกบักพริกกันตัวปะนี่ เดี๋ยวสองอันนี้ไว้ตรงกลาง เอาอย่างอื่นมาใส่ โดนตัวลิ้นหมากินเลยเนี่ยทุกคน เอามาว่างไว้ นั่นมาปลูกหลาย บ่ได้เอาผักอีตูนนั่นมา เดี๋ยวมือใหม่เขาเอามาเสริมมัน เพราะว่า เอาใส่ท้ายจักรยานมาแล้วมันเต็มท้ายจักรยานพี่น้อง วราพรก็เลย เอามาบ่เบิด ไว้มาปลูกมือใหม่จ้ะ วันนี้ได้แค่นี้ก็ ก็ ก็ดีแล้ว เสร็จแล้วบักพริก นี่ เดี๋ยวเราไปปลูกผัก ผักกาดให้นั่นกันค่ะทุกคน ที่เขาเก็บอันใบกินนะพี่น้อง ใบหย่อๆนะแม่ วราพร จำชื่อมันบ่ได้แม่ เอ้ย เสียมวราพรไปใส่ ผักคะน้าที่เป็นใบ ใบหยิกๆอะทุกคน เพราะดินข้างในนี่ ดินนี่มันแบบฟุยแล้วนะพี่น้อง เอาแค่เอานี่มาวางไว้ลงเฉยๆ อยากมีหลายๆแปลงเลยจะปลูกหมากกุกเช็ดมั่ง อะไรมั่ง อะไรไปอย่างนั้น จะได้กินไหมเนาะ อยากมี อยากมีบักเขือมาปลูกพี่น้องค่ะ เขือเปราะ ที่นี่ก็เหลือแต่หาไม้มาเสียบเลยพี่น้อง เสียบไอ้ เสียบต้นมะเขือเทศ ไม่ให้มันล้มเราก็มัดมันขึ้นไป เขือบักแตงก็เหมือนกัน เราต้องหา หาไม้สูงๆมาเสียบมันไว้ เสียบมันแต่ที่แรกเลย ค่ะ วราพรก็ปลูกผักเสร็จแล้ว <laughs> เหลือตั้งแต่ไม้เสียบค่ะพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าผักวราพรมันจะอยู่ยงคงประพันบ่ <laughs> มันสิได้ผลผลิตบ่พี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันเนาะจ้า เสร็จแล้วโหระพาปลูกในแปลงเดียวกับแตงกวาค่ะทุกคน เดี๋ยวให้แตงกวามันเลื่อยขึ้นตามเสาเดี๋ยวหาไม้มาเสียบมันค่ะ ก็มีเซเลอรี่ ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือเทศ เดี๋ยวต้องหาอหย่างมาปลูกด้านข้างมะเขือเทศอีก อันนี้ก็ดูเหมือนเป็นเหมือนผักคะน้าเขาบอกชู ชูเหมือนคะน้าเลยนะทุกคน แต่ใบแข็งจังเลย ไม่รู้ใช่คะน้าหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็เป็นไอ้ ไอ้ผักไอ้คะน้าใบใบหยิกๆอ่ะ ไม่รู้ชื่ออะไรวราพรก็จำชื่อไม่ได้เนาะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบักพริกกันแหละค่ะพี่น้องค่ะอืมให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวไว้รอลุ้นค่ะทุกคน